สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราสัตว์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยให้เราสัตว์ของเราเดินโชว์เล่นกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะ นอนเฝ้าหญ้าด้วย โอ้มีดอกไม้ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดพี่วัวกันดีกว่า เดี๋ยวเราให้พี่วัวเดินก่อนเลยนะคะ นี่เดินลงไปเลย อ้าว I'm sorry T-Rex ของเรา หงายท้องไปเลยพี่วัว ไหน T-Rex Hello T-Rex มาแล้วจ้า มาแล้วพร้อมกับการเที่ยวมากเลย T-Rex นี่ของเรายังเหลืออีกเยอะนะคะนี่ ดื้อแอบไปขี่หลังพี่วัวดีกว่า เอา แกล้งพี่วัวไปแล้ว สวัสดี ย่าโอเค ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าว พี่เกียจเดินแล้วเหรอพี่ไดโนเสาร์คอยาว นี่มาหาเดินพร้อมกันกับเพื่อนเร็ว พี่ช้างพร้อมแล้วอ้าว นี่ ค่ะพร้อมแล้ว อ้าว พี่ช้างอย่าเพิ่งเป็นอะไรสิ เดี๋ยวเราไปแอบ นี่ เกี่ยวอันนี้ดีกว่า ว้าพี่ช้าง ไปแล้วนะคะเอามาดูพี่ช้างตัวจิ๋วดีกว่า นี่ ดมตูดเขาไปเลย ไซเทอราทอป ข้าคือไดโนเสาร์กินพืชที่เดินช้า ตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ พี่ควาย กินหญ้าเลยพี่ควายโอ้โห จะไปได้ไหมจะไปได้ไหมโอ้โหพี่ควายก็ไปไม่ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ